ลำนำยอดหญิงจอมพิษบทที่หกถวายชาไถ่โทษ กู้ชิวเซียงถูกต่อว่าจนหน้าแดงไปหมดเซียวอวินเซิงไม่เห็นแก่หน้านางสักนิดเลย น้ำเสียงนั้นราวกับว่ากำลังพูดถึงหญิงร้ายที่แสร้งทำเป็นคนดี เซียวอวินเซิงกล่าวอีกครั้งว่าข้าว่านะการลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยวิธีการเชือดไก่ให้ลิงดูนั้นฮูหยินใหญ่คง ทำได้อย่างคล่องมือดังใจคิดกว่าข้าสินะไม่จำเป็นต้องให้ข้าเตือนมากเกินไปฝ่าบาทยังรอข้ากลับไปถวายรายงานอยู่ ฮูหยินใหญ่จำใจตัดสินใจเซียวหวินเซิงพูดถูกปี้เถาเป็นเพียงสาวรับใช้คนหนึ่งไม่สำคัญอะไรนักแต่หากนางต้องกลายมาเป็นหญิงร้ายที่มีชื่อเสียงเพราะบ่าวคนหนึ่งมันช่างไม่คุ้มจริงๆเลยและตอนนี้ฝ่าบาทก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง นางยิ่งไม่สามารถทำอะไรที่ไม่เอื้ออำนวยต่อหนทางชีวิตการเป็นขุนนางของท่านกู้โหเยอีก ทันใดนั้นฮูหยินใหญ่ก็พูดอย่างโกรธเคืองว่าปี้เถานางตัวดี กล้าดียังไงมาใส่ร้ายเจ้าหนูรองกับท่านโหเยน้อยต่อหน้าผู้คนเช่นนี้สมควรตายยิ่งนัก เด็กๆลากอีนางสารเลวนี้ออกไปเฆี่ยนตีจนตายซะ เมื่อแม่นโจได้ยินการลงโทษนี้ขาสองข้างก็อ่อนแรงลง นางคุกเข่าลงบนพื้นร้องไห้และตะโกนว่าฮูหยินใหญ่ นี่เป็นหลานสาวแท้ๆของบ่าวนะเจ้ากะท่าน แม่นโจยังพูดไม่จบก็ถูกฮูหยินใหญ่ใช้สายตาห้ามเอาไว้ ท่านอาท่านอาช่วยข้าด้วยฮูหยินใหญ่ฮูหยินใหญ่บ่าวไม่ได้ทำบ่าวไม่ได้ทำจริงๆเจ้าค่ะบ่าว เสียงของปี้เถาค่อยๆไปกู้ชิวเซียงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับการลงโทษของฮูหยินใหญ่ในครั้งนี้แต่กลับไม่กล้าแสดงออกมามากเกินไปเพราะกลัวว่าเซียวอวินเซิงจะดูอะไรบางอย่างออก ในขณะนี้ฮูหยินใหญ่ได้ไปอยู่หน้าของกู้ชิวเหลิงแล้วทำหน้าเมตตาและจับมือทั้งสองของกู้ชิวเหลิงไว้ดูอ่อนโยนยิ่งนักครานี้ทำให้เจ้าตกใจแล้วแม้ว่าเจ้าจะไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของข้า แต่ข้าก็เป็นแม่ของเจ้า คราวนี้เจ้าคงไม่ได้โทษข้าสินะ กู้ชิวเหลิงยิ้มจางๆที่มุมปากแล้วพูดว่าจะเป็นไปได้อย่างไรลูกไม่โทษท่านแม่แม้แต่นิดเลย ท่านแม่ไว้ใจเถอะ บนใบหน้าของฮูหยินใหญ่ไม่มีความผิดปกติอะไรเลยแถมยังหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาแล้วเช็ดน้ำตาออกอย่างเบาและพูดอย่างซึ้งว่าแม่ผู้ให้กำเนิดของเจ้าเสียไปเร็วต่อไปหากมีอะไรที่ดูแลไม่ทั่วถึงไปขอกับพี่สาวคนโตของเจ้าได้เลย ข้าว่าเรือนเจ้าก็ช่างเรียบง่ายหยาบโทรมไปหน่อยเสื้อผ้าก็ควรเปลี่ยนใหม่แล้วเดี๋ยววันหลังข้าจะสั่งคนส่งมาให้ กู้ชิวเหลิงทำหน้าตาที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสากระพริบตาและพูดว่าท่านแม่พูดจริงหรืออะไรก็ขอได้หรือ ฮูหยินใหญ่กล่าวอย่างเมตตากรุณาแน่นอนอยู่แล้ว กู้ชิวเหลิงเผยรอยยิ้มอันเจ้าเล่ห์ข้าได้ยินมาว่าท่านอ๋องหกได้มอบสี่สิ่งล้ำค่าทั้งสี่ในห้องหนังสือให้กับพี่ใหญ่ ลูกชื่นชอบมานานแล้วไม่รู้ว่าพี่ใหญ่ยอมมอบสิ่งที่นางรักให้ข้าหรือไม่ สีหน้าของกู้ชิวเซียงเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เนื่องจากเซียวอวินเซิงอยู่ที่นี่ นางจึงทำได้เพียงยิ้มและพูดว่าท่านอ๋องหกเห็นว่าข้าชอบกระดาษหมึกพู่กันฝนหมึกเหล่านี้จึงส่งมาให้ข้า แต่ในเมื่อเจ้าสนใจงั้นก็ส่งให้เจ้าละกันพี่จะไม่ตระหนี่แน่ ถึงจะกล่าวเช่นนี้แต่กู้ชิวเหลิงก็สังเกตเห็นกำปั้นที่ซ่อนอยู่ใต้แขนเสื้อของกู้ชิวเซียงอย่างชัดเจน ไม่ว่ากู้ชิวเซียงจะงดงามและมีคนชื่นชมมากเพียงใดแต่ตอนนี้นางก็เป็นเพียงแค่เด็กที่มีอายุ สิบสี่สิบห้า เองเรื่องการอดกลั้นนี้ก็ปกปิดได้ไม่ค่อยดีนักไม่เพียงแต่กู้ชิวเหลิงเท่านั้นที่เห็น แม้แต่เซียวอวินเซิงก็เห็นเช่นกัน กู้ชิวเหลิงแซงทำเป็นไม่รู้ขณะที่ดีใจบนใบหน้านั้นก็มีความกังวลเล็กน้อยท่านอ๋องหกรักและให้ความสำคัญกับพี่ใหญ่มาโดยตลอด หากท่านอ๋องหกรู้ว่าพี่ใหญ่นำสิ่งล้ำค่าทั้งสี่ในห้องหนังสือมอบให้ข้าข้ากลัวว่า กู้ชิวเซียงฝืนยิ้มและกล่าวว่าให้ความสำคัญอะไรกัน เจ้าไว้วางใจได้เลยเป็นเพียงแค่สิ่งล้ำค่าทั้งสี่เท่านั้น ท่านอ๋องหกไม่ใช่คนตระหนี่อะไรเช่นนั้น แต่ กู้ชิวเหลิงตัวสั่นราวกับว่ายังเกรงกลัวอยู่ เซียวอวินเซิงกล่าวว่าคุณหนูรองอย่ากลัวไปเลย มีฝ่าบาทเป็นผู้รับผิดชอบในการตัดสินใจให้เจ้า ท่านอ๋องหกไม่กล้าทำอะไรไปมั่วแน่แถมยังมีฮูหยินใหญ่และคุณหนูใหญ่ปกป้องเจ้าด้วย หากเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็มีฮูหยินใหญ่ค่อยช่วยอยู่แล้วฮูหยินใหญ่ท่านว่าใช่หรือไม่ เซียวอวินเซิงกล่าวอย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าไม่หลีกเลี่ยงเรื่องที่อวีเหวินไหวรังแกกู้ชิวเหลิงในเมื่อวานนี้เลยและเรื่องเมื่อวานนี้ก็เป็นฮูหยินใหญ่กับกู้ชิวเซียงวางแผนทั้งหมดตอนนี้เซียวอวินเซิงพูดมันออกมา ทำเอาฮูหยินใหญ่และกู้ชิวเซียงที่อยู่ด้านข้างไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนเลย ฮูหยินใหญ่ยืนอยู่ข้างๆกู้ชิวเหลิงทำได้เพียงพูดเห็นด้วยว่าท่านโหเย่น้อยพูดถูก เจ้ากลัวอะไรมีแม่อยู่แถมยังมีพี่สาวเจ้าปกป้องเจ้าด้วยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น กู้ชิวเหลิงยิ้มเหมือนเด็กฮูหยินใหญ่กับกู้ชิวเซียงจึงค่อยโล่งใจลงหน่อย เพียงแค่ปลอบโยนกู้ชิวเหลิงทางเซียวอวินเซิงก็ทุกอย่างล้วนราบรื่นไปหมดเอง เซียวอวินเซิงโน้มตัวเข้าหากู้ชิวเหลิงและถามว่าร่างกายของคุณหนูรองมีที่ไหนไม่สบายหรือไม่ กู้ชิวเหลิงส่ายหัวด้วยความกลัวแต่กลับจงใจเผยรอยแผลอันม่วงช้ำบนแขนออกมา เซียวอวินเซิงพูดอย่างไม่พอใจว่าฮูหยินใหญ่ไม่ทราบว่าในจวนมีหมอหรือไม่มีเพียงแต่สุขภาพของคุณหนูรองดีข้าถึงจะสามารถให้คำตอบฝ่าบาทได้ ฮูหยินใหญ่ก็เห็นรอยแผลบนตัวของกู้ชิวเหลิงเช่นกันพูดด้วยสีหน้าที่สงสารว่าโทนี่ นี่มันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรกันท่านอ๋องหกกล้า กู้ชิวเหลิงเยาะเย้ยในใจรอยแผลเป็นนี้ไม่ได้มีในเมื่อวานนี้ เป็นเพราะนางโดนหินบาดเมื่อวันก่อนตอนนางลงไปช่วยกู้ชิวเซียงที่จงใจตกลงไปในสบัว กู้ชิวเซียงปิดหน้าร้องไห้และพูดว่าทั้งหมดเป็นเพราะข้าหากไม่ใช่เป็นเพราะข้าเดินสะดุดตกลงไปในสบัวถูกท่านอ๋องหกเข้าใจผิดน้องพี่ทำผิดต่อเจ้าเอง ทันทีที่พูดจบกู้ชิวเซียงก็สั่งให้คนไปเชิญหมอมาด้วยใบหน้าที่จริงใจและไม่พบข้อบกพร่องใดๆเลย เซียวอวินเซิงเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์และพูดว่าข้างนอกลมแรง พวกข้าเข้าไปคุยในห้องเถอะ ฮูหยินใหญ่ตอบโดยไม่รู้ตัวว่าก็ดี แต่เมื่อเดินไปถึงที่หน้าประตูจู่ๆฮูหยินใหญ่ก็คิดอะไรบางอย่างได้ นางหยุดเดินในเวลานี้เซียวอวินเซิงก็ได้ก้าวเข้าไปแล้ว บนเก้าอี้ไม้และโต๊ะนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นผ้าม่านในห้องเป็นผ้าหยาบสีเทาผ้าบนเตียงเป็นผ้านวมหยาบบางๆชุดชงชาที่อยู่บนโต๊ะนั้นล้วนแตกไม่ได้ไปหมดบนโต๊ะเครื่องแป้งนั้นไม่มีเครื่องประดับชิ้นหนึ่งที่ดูได้เลย ตรงนี้ไม่เหมือนห้องของคุณหนูแม้แต่สักนิดเลยยังเทียบกับห้องสาวรับใช้ไม่ได้เลย เซียวอวินเซิงนั่งลงบนเก้าอี้ไม้อย่างไม่เกรงใจราวกับว่าตนเป็นเจ้าของห้องนี้ และเทชาให้ฮูหยินใหญ่และกู้ชิวเซียง ฮูหยินใหญ่กับกู้ชิวเซียงยืนอยู่ข้างๆอย่างเขินอายเซียวอวินเซิงก็กวักมือเรียกมานั่งอย่าเกรงใจไปเลย นี่ไม่ใช่ปัญหาที่เกรงใจหรือไม่เกรงใจแต่เป็นเพราะฮูหยินใหญ่และกู้ชิวเซียงพวกนางจำใจนั่งไม่ลงเสื้อผ้าบนตัวของพวกนางล้วนเป็นผ้าไหมผ้าแพรเดิมทีก็ฉีกขาดง่ายอยู่แล้วหากนั่งลงบนเก้าอี้สกปรกสกปรกนี้เมื่อลุกขึ้นยืนคงไม่สามารถพบหน้าคนอีกแล้ว กู้ชิวเหลิงหยิบผ้าผืนหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อและเช็ดเก้าอี้ไม้ทั้งสองหน้าแดงเล็กน้อยเห็นได้ชัดเจนว่านางคงรู้สึกเขินอาย เซียวอวินเซิงไม่ได้ให้โอกาสฮูหยินใหญ่ทำการตอบสนองยื่นชาที่เพิ่งเทลงไปในถ้วยชาให้กับฮูหยินใหญ่และพูดด้วยรอยยิ้มว่าเมื่อครู่คุณหนูรองเสนอชานี้ให้ข้าเพื่อเป็นการขอโทษนี่ถือเป็นชาที่ดีที่สุดในห้องนางแล้วฮูหยินใหญ่ไม่ลองลิ้มรสดูหรือ ลำนำยอดหญิงจอมพิษบทที่เจ็ดแซงเป็นหมูหลอกกินเสือ ฮูหยินใหญ่รับถ้วยชามาอย่างไม่เต็มใจน้ำชายังไม่ทันได้เข้าปากก็เห็นผงสีดำที่ลอยอยู่บนน้ำชาซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันเป็นชาที่ขึ้นราและเสียไปแล้วไม่ว่าฮูหยินใหญ่จะทำได้อย่างไร ก็ไม่ดื่มไม่ลง ตอนเซียวอวินเซิงยื่นชาให้กู้ชิวเซียงเห็นแต่กู้ชิวเซียงทำหน้าไม่เต็มใจปฏิกิริยาเดียวกันกับฮูหยินใหญ่เลย มุมปากของฮูหยินใหญ่กระตุกเล็กน้อยโยนถ้วยน้ำชาลงบนพื้นด้วยปฏิกิริยาตอบกลับอันว่องไวและพูดอย่างโกรธเคืองว่าแม่นโจ นี่มันอะไรกันแน่ แม่นโจเพิ่งสูญเสียหลานสาวไปตอนนี้เห็นฮูหยินใหญ่โกรธจัดนางก็ทรุดตัวและคุกเข่าลงบนพื้นแล้วกราบขอโทษซ้ำๆว่านี่ นี่มันไม่เกี่ยวกับบ่าวเลยเจ้ากะเบี้ยเลี้ยงของคุณหนูรองไม่เคยขาดเลยเจ้ากะบ่าวก็ไม่รู้ว่าเหตุใดห้องของคุณหนูรองถึงต่อให้บ่าวจะกล้าเพียงใดก็ไม่กล้าให้คุณหนูรองต้องลำบากเยี่ยงนี้นะเจ้ากะ กู้ชิวเหลิงไม่รอให้ฮูหยินใหญ่พูดก็กระพริบตาและถามอย่างไร้เดียงสาว่าอะไรคือเบี้ยเลี้ยง หน้าผากของแม่นโจเต็มไปด้วยเหงื่อนางคิดไม่ถึงเลยว่ากู้ชิวเหลิงจะถามคำถามแบบนี้ออกมา ส่วนเซียวอวินเซิงก็ยิ้มและอธิบายให้กู้ชิวเหลิงว่าเบี้ยเลี้ยงก็คือส่วนแบ่งเงินที่เจ้าควรได้เช่นสามมื้อในแต่ละวันเจ้ากินอะไรใส่เสื้อผ้าแบบไหนและเงินค่าขนมเท่าไหร่ กู้ชิวเหลิงพูดเหมือนเข้าใจว่าแต่วันหนึ่งข้ามีเพียงข้าวสองมื้อนี่นา อะไรคือเงินค่าขนมใช้ได้หรือไม่ กู้ชิวเซียงรู้สึกแย่นักรีบก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าแม่นมาโจเจ้าแก่จนสับสนไปแล้วรึกล้าดียังไงถึงให้คุณหนูรองกินข้าวแค่วันละสองมื้อหากท่านพ่อกลับมารู้เข้า เจ้าต้องรับผิดชอบถึงผลที่ตามมาด้วย ฮูหยินใหญ่โกรธมจัดนางพูดอย่างโกรธว่ามีเรื่องแบบนี้จริงหรือกู้ชิวเหลิงเป็นคุณหนูรองของจวนกู้โหไม่ใช่หมาแมวอะไรที่ไหนกัน เจ้ากลับกล้าทำกับนางเยี่ยงนี้ เจ้ากล้าจริงๆแม่นโจรู้ว่าฮูหยินใหญ่กำลังจะนำความผิดทั้งหมดโทษไปที่ตัวนางแม่นมโจนึกคิดไปครู่หนึ่งจึงรีบชี้ไปที่แม่นมาฉีที่อยู่ด้านข้างและพูดว่ากล้าดีนัก ปกติข้าเห็นเจ้าก้อยเอาอกเอาใจข้าเสมอนำเงินทั้งถุงส่งมาให้ข้าด้วยที่แท้เป็นเจ้าเองที่แอบหักเงินของคุณหนูรอง จู่ๆแม่นมาชีก็พัวพันกับเรื่องนี้สักงั้นยังไม่รอได้เอ่ยปากพูดฮูหยินใหญ่ก็ตะโกนเรียกว่ามา ลากบ่าวเท่านี้ออกไปตียี่สิบกระดาน กู้ชิวเหลิงยืนมองอย่างเย็นชาอยู่ข้างๆละครเรื่องนี้แสดงได้ดีนักเห็นได้ชัดเจนว่าคนที่เป็นแพะรับบาปในมือของฮูหยินใหญ่นั้นไม่น้อยนัก อย่างไรก็ตามการกำจัดปี้เถาและแม่นมาชีด้วยมือของฮูหยินใหญ่ ก็ถือเป็นการประหยัดแรงนางได้ไม่น้อยนัก เซียวอวินเซิงมองสังเกตรอบห้องนี้แล้วน้ำเสียงก็เปลี่ยนไปแล้วห้องนี้ ฮูหยินใหญ่รีบพูดทันทีว่าเป็นเพราะเด็กๆไม่รู้เรื่องวันนี้ข้าจะให้คนทำความสะอาดลานใหม่แห่งหนึ่งออกมา หากเรื่องที่คุณหนูรองของตระกูลกู้ได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ถูกแพร่ออกไปข้าก็ไม่มีหน้าเจอผู้คนแล้วแถมยังทำให้เหลิงเอ๋อถูกดูถูกด้วย เซียวอวินเซิงพยักหน้าอย่างพอใจฮูหยินใหญ่ทำเช่นนี้ข้าก็สามารถให้คำตอบแก่ฝ่าบาทได้แล้วต้องมีให้คนนอกเห็นเรื่องตลกของจวนกู้โหไปละ ฮูหยินใหญ่พยักหน้าซ้ำๆดวงตาของกู้ชิวเหลิงเต็มไปด้วยรอยยิ้มเซียวอวินเซิงนี้โกหกขึ้นมาก็ดูสมจริงยิ่งนักฝ่าบาทนี่ฝ่าบาทนู่นต่อให้ฮูหยินใหญ่จะกล้าเพียงใดก็ไม่กล้าล่วงเกินละเมิดต่อหน้าฝ่าบาทแน่นอนในระยะสั้นนี้ชีวิตของนางได้อยู่ดีเป็นสุขแน่ หมอมาแล้ว ด้านนอกประตูมีชายชราผมขาวที่แบกกล่องยาเอาไว้ เซียวอวินเซิงขมวดคิ้วผมของชายชราคนนี้ขาวเช่นนี้แล้วสายตาคงไม่ได้แล้วหากตรวจผิด กู้ชิวเซียงกล่าวว่าท่านโหเย่น้อยไว้ใจได้หมอเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งมีประสบการณ์ นี่เป็นหมอหวังที่อยู่ในจวนพวกข้าเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วตรวจไม่ผิดแน่นอน คุณหนูรองเชิญนั่งลงยื่นมือขวาออกมาให้ข้าน้อยตรวจดูหน่อย กู้ชิวเหลิงยื่นมือขวาออกมาอย่างให้ความร่วมมือหมอหวังตรวจไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าบนตัวของคุณหนูรองมีบาดแผลภายนอกบวกกับโดนน้ำเย็นอีกเกรงว่าคงจะทำให้เป็นหวัดได้แต่สุขภาพร่างกายของคุณหนูรองนั้นแข็งแรงดีอยู่แล้วข้าน้อยเบิกยาสักสองสามใบให้ไม่กี่วันก็ดีขึ้นแล้ว สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี กู้ชิวเหลิงขมวดคิ้วขึ้นอย่างไม่รู้ตัว จากความทรงจำที่มีอยู่ในตอนนี้กู้ชิวเหลิงเป็นเพียงบุตรีอนุของจวนโหที่อ่อนแอเท่านั้นนอกเหนือจากมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนั้นหน่อยแล้ว นางรู้สึกไม่ถึงจริงๆเลยว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงของเด็กคนนี้ดี ฮูหยินใหญ่ห่วงร่างกายของนางมากกว่าใครอีก รีบโน้มตัวเข้าไปใกล้แล้วถามว่าร่างกายของคุณหนูรองไม่เป็นไรจริงๆหรือ หมอหวังกล่าวว่าไม่เป็นไร แม้แต่หวัดก็ไม่เป็นเพียงแต่ต้องบำรุงให้ดี ในยามนั้นกู้ชิวเหลิงเห็นความสงสัยจากสายตาของฮูหยินใหญ่ หลังจากที่เซียวอวินเซิงแน่ใจว่ากู้ชิวเหลิงไม่เป็นไรแล้ว ก็พูดกับฮูหยินใหญ่ว่าที่นี่ข้าก็เยี่ยมชมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อหน้าฝ่าบาทข้าจะพูดแต่เรื่องที่ไม่ค่อยสำคัญไม่พูดเรื่องอื่นแน่นอนฮูหยินใหญ่ไว้ใจได้เลยฮูหยินใหญ่กล่าวอย่างรู้สึกผิดว่าในอดีตล้วนเป็นเพราะความประมาทเลินเล่อของข้าต่อไปข้าจะคอยระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง กู้ชิวเซียงกล่าวด้วยรอยยิ้มท่านโหเย่น้อยสอบถามเยี่ยมชมมาตั้งนานคงเหนื่อยแล้วพวกข้าก็ไม่ได้ทำการต้อนรับเป็นอย่างดี เช่นนี้ไปดื่มชาที่ห้องโถงดีหรือไม่ เซียวอวินเซิงใช้พัดๆแล้วยิ้มจางๆคนงามเชิญชวนจะกล้าไม่ทำตามได้อย่างไร ตาของกู้ชิวเซียงเปล่งประกายพูดกับกู้ชิวเหลิงว่าร่างกายเจ้าอ่อนแอพักผ่อนอยู่ในห้องให้มากๆและพวกข้าไม่รบกวนเจ้าแล้ว เซียวอวินเซิงทำหน้าเห็นด้วยคนสวยพูดถูก พูดจบเซียวหวินเซิงก็ส่งสายตาให้กู้ชิวเหลิงเหมือนกำลังบอกนางว่าเจ้ายังเป็นหนี้น้ำใจข้าอยู่ กู้ชิวเหลิงแซงทำเป็นมองไม่เห็นสีหน้าของเซียวอวินเซิงก็แย่ลงเลย หลังจากที่ทุกคนจากไปจูเอ๋อถึงวิ่งมาข้างหน้าแล้วช่วยกู้ชิวเหลิงคลุมผ้า และพูดด้วยอารมณ์ที่ดีว่าเซียวโหเย่น้อยช่างเป็นคนที่ดียิ่งนัก คนดี จูเอ๋อพยักหน้าเจ้ากะเซียวโหเย่น้อยช่วยคุณหนูแก้หน้ายังช่วยให้คุณหนูมีชีวิตที่ดีในอนาคต ก็ต้องเป็นคนดีสิเจ้ากะ หน้าของกู้ชิวเหลิงเย็นชาลงและพูดอย่างเย็นชาว่าชีวิตที่ดีข้าว่าชีวิตที่แย่นะสิจะมาแล้ว จูเอ๋อมองดูกู้ชิวเหลิงด้วยความงุนงงเหมือนไม่เข้าใจความหมายของสิ่งที่กู้ชิวเหลิงพูด กู้ชิวเหลิงเงยหน้าขึ้นด้วยรอยยิ้มที่เย็นชาเจ้านึกว่าเซียวอวินเซิงกำลังช่วยข้าจริงหรือ ไม่ใช่หรือเจ้ากะ กู้ชิวเหลิงนอนลงบนเตียงหลับตาแล้วไตร่ตรอง จูเอ๋อนึกว่ากู้ชิวเหลิงจะพักผ่อนจึงออกไปจากห้อง การกระทำของเซียวอวินเซิงในวันนี้หนึ่งเป็นเพราะเห็นแก่หน้าของชายคนหน้าและสองเป็นเพราะข้อตกลงที่นางกับเขาได้ตกลงกันเอาไว้แต่ครานี้เขาช่วยมากเกินไปกลับดึงดูดความสนใจของฮูหยินใหญ่มา เมื่อนึกถึงสิ่งนี้กู้ชิวเหลิงหรี่ตาลงเซียวอวินเซิงเป็นคนฉลาดที่หายากในความเป็นจริงพูดพอสมควรก็ได้แล้วแต่เขากลับช่วยนางไปมากเกินหลังเรื่องนี้จบสิ้นลงจู่ๆหญิงใบ้ที่ไม่มีชื่อเสียงนั้นกลับได้รับความโปรดปรานรักใคร่ ซึ่งจะนำพาความหึงหวงมาอย่างแน่นอนชีวิตต้องลำบากไปกว่านี้แน่เซียวหวินเซิงจะไม่รู้ได้อย่างไร เพียงแค่อยากดูว่านางจะสามารถก่อเรื่องขึ้นมาได้ใหญ่เพียงใดเท่านั้น ลำนำยอดหญิงจอมพิษบทที่แปดแคว้นฉีรับตัวเจ้าสาว สิ่งล้ำค่าทั้งสี่ในห้องหนังสือของกู้ชิวเซียงถูกส่งมายังห้องใหม่ของกู้ชิวเหลิงแต่เช้าเลย ซึ่งดีกว่าเรือนจั่วอยู่ไปหลายเท่าอย่างน้อยอาหารช่วงนี้ต่างก็อุ่นอยู่ผ้าห่มก็อบอุ่นเช่นกัน กู้ชิวเหลิงหยิบปากกาขึ้นมาบนกระดาษเซวีนจื่อสีข้าวนั้นเขียนบทกวีไว้หนึ่งประโยคหยินจูชิวกวงเหลิงฮั่วผิง จูเอ๋ออ่านหนังสือไม่ออกจึงถามอย่างสงสัยว่าที่คุณหนูเขียนคืออะไรเจ้ากะ บทกวีหนึ่งประโยค กู้ชิวเหลิงอ่านมันออกมาหยินจูชิวกวงเหลิงฮั่วผิง จูเอ๋อไม่เคยรู้เลยว่ากู้ชิวเหลิงเขียนหนังสือเป็นแถมเขียนสวยด้วยเมื่ออ่านบทกวีออกมาก็รู้สึกงดงามยิ่งนัก กู้ชิวเหลิงตกอยู่ในการครุ่นคิดเมื่อก่อนนางไม่เคยสังเกตเลย ตอนมู่หรงอีบอกว่าจวินชีเซิงเปลี่ยนชื่อหลิวหยินจูนี้ให้นางในใจของนางนั้นมีเพียงแต่ความเศร้าโศกและความขุ่นเคือง แต่กลับจำไม่ได้ว่าบทกวีนี้นางเป็นคนเขียนให้จวินชีเซิงเอง นางช่วยเหลือสนับสนุนจวินชีเซิงมาเป็นเวลาหลายปีสุดท้ายกลับมอบสามีของตนให้กับผู้หญิงคนอื่นด้วยมือตัวเองช่างตลกยิ่งนัก จูเอ๋อกล่าวว่าความสามารถด้านวรรณกรรมของคุณหนูดีเยี่ยงนี้ไม่ได้ไปเข้าร่วมงานเลี้ยงแห่งแคว้นช่างน่าเสียดายยิ่งนัก กู้ชิวเหลิงถูกคำพูดของจูเอ๋อดึงสติกลับมาและถามว่างานเลี้ยงแห่งแคว้นอะไร ก็คืองานเลี้ยงแห่งแคว้นในอีกไม่กี่วันไงเจ้ากะได้ยินว่ากษัตริย์ของแคว้นฉีจะมาตีสนิทกับต้าเยียนของพวกข้าจะแต่งงานกับองค์หญิงท่านหนึ่งแล้วกลับไปที่แคว้นฉี พู่กันในมือของกู้ชิวเหลิงหักลงเมื่อได้ยินประโยคนี้จูเอ๋อก็ตกใจและรีบถามว่าคุณหนูท่านเป็นอะไรไป สีหน้าของกู้ชิวเหลิงเย็นชาและน่ากลัวกษัตริย์ของแคว้นฉีคิดไม่ถึงว่าจวินชีเซิงจะมาเร็วขนาดนี้แต่งงานกับองค์หญิงท่านหนึ่งเช่นเดียวกันกับตอนที่แต่งงานกับนางใช้งานแต่งที่น่าขำมารักษาอำนาจของตัวเองหลังจากใช้เสร็จก็ไร้ค่าทิ้งมันเหมือนทิ้งเศษผ้าผืนหนึ่งและไม่เคยเก็บมันขึ้นมาอีกเลย กู้ชิวเหลิงขยำเซวีนจื่อที่เปื้อนหมึกแล้วโยนลงบน ชาติที่แล้ว นางเป็นบุตรีภรรยาหลวงของจวนแม่ทัพแม้จะไม่ได้งามล่มเมืองแต่กลับได้รับความโปรดปรานรักใคร่ยิ่งนัก ชาตินี้นางเป็นบุตรีอนุพัญญาของจวนกู้โหแม้จะงามล่มเมืองแต่กลับถูกทุกคนดูหมิ่นรังเกียจและใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่ต่างกับหมูกับหมาจวินชีเซิงข้าบอกเจ้าตั้งแต่ต้นแล้วว่าชีวิตของคนอยู่ในกำมือของตัวเองแม้ว่าตอนนี้ข้ากับเจ้าจะแตกต่างกันราวฟ้าและดินแต่สักวันหนึ่งเจ้าก็จะถูกเหยียบย่ำอยู่ในใต้เท้าของข้าแน่ ลูกของข้าท่านพ่อและพี่ชายของข้าและตระกูลมู่หลงที่มีชื่อเสียงของข้าล้วนต้องให้เจ้าใช้เลือดของเจ้ามาชดใช้คืน กู้ชิวเหลิงสัมผัสหน้าท้องของตัวเองอย่างไม่รู้ตัวลูกคนแรกในชีวิตของนางนั้นตายอย่างไร นางจะไม่มีวันลืมเด็ดขาด คุณหนู จูเอ๋อเห็นคุณหนูของนางเดินเท้าเปล่าบนพื้นเย็นอีกก็รู้สึกกังวลอยากให้คุณหนูของนางสวมรองเท้าแต่ก็ไม่กล้าเดินไปข้างหน้า ความเย็นที่มาจากเท้าถึงจะทำให้นางรู้สึกได้ว่าอะไรคือความเหน็บหนาวอย่างแท้จริงเมื่อเทียบกับความเหยียดหยามและเรื่องต่างๆที่นางเคยเจอมา ความเจ็บปวดนี้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งเท่าขี้เล็บเอง งานเลี้ยงแห่งแคว้นจวินชีเซิง ข้ามาแล้ว ฮูหยินใหญ่เรียกหมอหวังไปที่ศาลาพักร้อนและถามอย่างละเอียดว่าครั้งที่แล้วเจ้าทำการแม้ให้คุณหนูรองตกลงร่างกายของคุณหนูรองเป็นอะไรหรือไม่ หมอหวังตอบว่าฮูหยินใหญ่คิดมากแล้ว ร่างกายของคุณหนูรองไม่ได้เป็นอะไรเลย ฮูหยินใหญ่กวักมือไปมาส่งสัญญาณให้หมอหวังถอยไป กู้ชิวเซียงกำลังกินองุ่นอยู่ด้านข้างและถามว่าแม่สงสัยเรื่องนี้มาสองวันแล้วเพราะอะไรกันแน่ ฮูหยินใหญ่ขมวดคิ้วตอนนี้นางอายุสิบสี่แล้ว แต่ก็ยังไม่มีระดู กู้ชิวเซียงพูดอย่างไม่อายว่าคนย่อมแตกต่างกันไม่แน่พรุ่งนี้ก็มาแล้ว ฮูหยินใหญ่กล่าวว่าเมื่อสองปีก่อนข้าก็ได้สั่งให้คนทำน้ำทำหมันให้นาง ถ้วยชาในมือของกู้ชิวเซียงตกลงบนพื้นบนใบหน้านั้นเต็มไปด้วยความตกตะลึง ฮูหยินใหญ่ส่งสายตาให้แม่นโจสั่งให้สาวรับใช้ออกไปแล้วเก็บกวาดเศษถ้วยชาบนพื้น ฮูหยินใหญ่กล่าวว่าใช่ว่าข้าโหดร้ายแต่เป็นเพราะหากวันข้างหน้ากู้ชิวเหลิงแต่งงานเป็นคนของท่านอ๋องหกจะให้นางตั้งครรภ์ไม่ได้เด็ดขาด ตอนนั้นข้าให้แม่นมาฉีกไปให้กู้ชิวเหลิงกับมือ แม่นมาชีเห็นนางดื่มลงไปกับตา ร่างกายจะไม่เป็นไรได้อย่างไร กู้ชิวเซียงพูดอย่างลังเลว่าหรือเป็นเพราะแม่นมาฉีทำงานไม่ได้เรื่อง ฮูหยินใหญ่ส่ายหัวเมื่อวันก่อนนางถูกตีทนรับความเจ็บปวดไม่ไหวจนตายไป ตอนนี้ถามไม่ได้อะไรสักอย่างแล้ว กู้ชิวเซียงกล่าวว่าหากเป็นดั่งที่ท่านแม่พูด ลูกก็รู้สึกว่ากู้ชิวเหลิงในสองวันนี้แปลกๆเมื่อก่อนนางมักจะสยายผม เวลาพูดก็มักจะติดอ่างหรือเงียบไม่พูดอะไรเลย นางอยู่ในจวนนี้ก็เป็นเหมือนคนไร้ตัวตนแต่หลังจากผ่านเรื่องที่เซียวหวินเซิงเอะโวยวายก่อนหน้านี้ ตอนนี้นางก็เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนกันเลย เจ้าสงสัย กู้ชิวเซียงกล่าวว่าหรือถูกเปลี่ยนตัวไปนางไม่ใช่กู้ชิวเหลิง ฮูหยินใหญ่รู้สึกว่าสิ่งที่กู้ชิวเซียงพูดนั้นแปลกเกินไปและพูดว่าเป็นไปไม่ได้ข้าไม่มีวันลืมหน้าตาของกู้ชิวเหลิงได้แน่เหมือนกับแม่นางแป๊ะเลยหากไม่ใช่เป็นเพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้นางไม่ค่อยออกไปมีชื่อเสียงตำแหน่งหญิงงามอันดับหนึ่งของเจ้านี้คงถูก เมื่อพูดถึงหญิงงามอันดับหนึ่งสีหน้าของกู้ชิวเซียงก็แย่ลงเลยทุกคนต่างก็ชมว่านางเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งในเมืองหลวง แต่นางรู้ว่าหน้าตาของน้องสาวตัวเองนั้นเป็นอย่างไรแม้จะจงใจพูดใส่ร้ายว่าหล่อนน่าเกลียดแต่เมื่อวันก่อนนางเห็นใบหน้าของกู้ชิวเหลิงอีกครั้งนางก็อดอิจฉาไม่ได้เหมือนเช่นเคย ฮูหยินใหญ่ตบมือของกู้ชิวเซียงเบาๆและพูดว่าเอาละพรุ่งนี้ท่านพ่อเจ้าก็กลับมาแล้ว ถึงตอนนั้นท่านอ๋องรองก็จะตามมาด้วย เจ้าชอบท่านอ๋องรองมาเป็นเวลานานท่านพ่อของเจ้าวางแผนที่จะจัดเลี้ยงให้เจ้ามาต้อนรับ ครั้งนี้เป็นโอกาสดีในการประพฤติตัวของเจ้า กู้ชิวเซียงทำหน้าเขินอายท่านอ๋องรองอวีเหวินเจียเป็นชายรูปโฉมงามที่ไม่มีใครเทียบได้คนในราชสำนักมีเพียงเซ่อเจิ้งหวางอวีฉือจ้านเท่านั้นที่สามารถเอาชนะเขาได้ กู้ชิวเซียงนึกถึงตอนเด็กครั้งแรกที่นางเห็นเขาในสวนหลังบ้านของตน ก็ได้แอบชอบเขาแล้วและตอนนี้ก็ถึงอายุที่ควรแต่งงานแล้วและอวีเหวินเจียก็ยังไม่ได้แต่งงานหากงานเลี้ยงครอบครัวในครั้งนี้นางสามารถเอาชนะใจอวีเหวินเจียได้ในครั้งเดียวเช่นนี้ก็ถือว่าได้ในสิ่งที่นางต้องการแล้ว กู้ชิวเหลิงนอนอยู่บนตั่งนอนที่นุ่มนวลกำลังพลิกอ่านหนังสือรอบรู้ต้าเยียนเมื่อก่อนนางรู้อะไรเกี่ยวกับต้าเยียนไม่มากนัก แต่นางกลับรู้จักอวีฉือจ้านนี้เป็นอย่างดีเซ่อเจิ้งหวางอวีฉือจ้านปีนี้อายุ ยี่สิบแปด แล้วไม่มีภรรยาและลูกถูกเรียกว่าเทพสงครามนำกองทหารไปต่อสู้เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปีไม่เคยมีรบแพ้เป็นน้องชายของฝ่าบาทองค์ก่อนแห่งต้าเยียนเป็นหลานชายแท้ๆของฝ่าบาทอวิกงที่มีอายุเพียง ยี่สิบ ปีในตอนนี้ ราชสกุลของต้าเยียนก็น่าสนใจยิ่งนักนับตั้งแต่สมัยโบราณมีเพียงฝ่าบาทและเซ่อเจิ้งหวางเท่านั้นที่เป็นสกุลอวีฉือส่วนทายาทที่เหลือล้วนเป็นสกุลตามฮองเฮา ไม่น่าแปลกใจเลยที่นามสกุลของท่านอ๋องกวีเหวินหวายเป็นอวีเหวินส่วนเซ่อเจิ้งหวางอวีฉือจ้านแซ่สกุลวีฉือ ลำดับชั้นของต้าเยียนถูกแบ่งออกอย่างเคร่งครัดความแตกต่างระหว่างคนชั้นสูงและคนชั้นต่ำนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษอวีฉือจ้านถือได้ว่าเป็นมีอำนาจเหนือคนทั่วต้าเยียนโดยเพียงอยู่ใต้คนคนเดียวเท่านั้น แต่บุคคลเช่นนี้กลับไม่มีภรรยาและบุตรนอกเหนือจากชอบผู้ชายแล้วกู้ชิวเหลิงก็ไม่สามารถคิดคำอธิบายที่ดีกว่านี้ได้แล้วต้องการเข้าร่วมงานเลี้ยงแห่งแคว้นไม่ใช่เซียวอวินเซิงเพียงผู้เดียวก็สามารถช่วยได้